สวัสดีครับทุกคนครับ ผม Prapon เฟื่องฟูครับ ฝ่ายวิชาการของสมาคมส่งเสริมช่างท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้นะครับผมจะให้ทุกคนได้ดูว่าเนื้อหาหรือรายละเอียดทั้งหมดที่เราจะใช้ในโครงการอบรมราคากลางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นการอบรมแบบออนไลน์นะครับ เข้าระบบใช้งานจริงนะครับ ว่าเนื้อหาทั้งหมดมีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเริ่มต้นนะครับในหลักเกณฑ์ของงานทางสะพานท่อเหลี่ยมเนี่ยผมจะเตรียมตัวอย่างงานเอาไว้ให้นะครับ ในทุกที่ที่ไปนะครับ อย่างเช่นนะครับ รุ่นที่แรกนะครับ รุ่นหนึ่งที่นครปฐมนะครับ ผมก็เตรียมงานถนนคอนกรีตนะครับ เสริมเหล็กพร้อมวางท่อระบายน้ำนะครับ พร้อมกำแพงกันดินนะครับ เอาไว้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ในหลักเกณฑ์ของงานทางนะครับ เราก็จะได้คำนวณงานถนนคอนกรีตนะครับ ด้วย step ของ Excel นะครับ ที่เราต้องทำจริงๆนะครับ อย่างเช่นเราต้องมีรายการก่อสร้างนะครับ เราต้องมีรายการก่อสร้าง เราจะต้องคำนวณวัสดุจากแหล่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ทำค่าวัสดุจากแหล่งมาให้เลย ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับ อย่างเช่นเชียงรายนะครับ สุราษฎร์ธานีหรือจังหวัดอื่น ผมก็จะทำแบบนี้ให้นะครับ มีการคำนวณข้อมูลคอนกรีตนะครับ เปรียบเทียบคอนกรีตนะครับ มีไม้แบบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ Unit Cost ก็คือค่างานต้นทุนต่อหน่วยนะครับ ของแต่ละงานอย่างเช่นนะครับ งานรื้อชั้นทางเดิม งานดินถมคันทางนะครับ งานพื้นทางหินคลุกนะครับ งานทรายรองใต้ผิวทางคอนกรีตนะครับ งานไหลทาง เพราะฉะนั้นนะก็จะมีบางสูตรที่เราต้องเมื่อเราสร้างไปแล้วเนี่ยแน่นอนครับตอน Excel เนี่ยเราต้องมีการแก้ไข เพราะเราอาจจะไม่ตรงตามหลักเกณฑ์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำในระบบอิเล็กทรอนิกส์จะต้องมีการแก้ไขสูตรแน่นอนที่ต้องเจอนะครับ งานผิวทางปอร์ตแลนด์นะครับ เราใช้คอนกรีตผสมเสร็จ หรือใช้คอนกรีตแบบจากในระบบนะครับ จากหลักเกณฑ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถแก้ไขในระบบได้นะครับ เมื่อเราทำ Excel เรามีตัวอย่าง Excel ไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น guideline ของการคำนวณนะครับ รอยต่อนะครับรอยต่อขยายตัวตามขวางนะครับ หดตัวตามขวางนะครับ งานบ่อพักงานบ่อพักคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนสูตรอันนี้เราจะได้เขียนสูตรกันในระบบอิเล็กทรอนิกส์แน่นอน เพราะว่าเวลาเราทำใน Excel เราก็จะทำเป็นสูตร Unit Cost ขึ้นมา เพราะฉะนั้นในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีการเขียนสูตรเหมือนกันนะครับ งานวางท่อกลมทุกคนจะได้เจอในตัวอย่างของงานคำนวณอยู่แล้วนะครับกำแพงกันดินอันนี้ก็เป็นการเขียนสูตรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเขียนสูตรคล่องทำทุกอย่างคล่องนะครับทำในระบบได้ทุกอย่างรับรองครับนะครับ หลักสูตรนี้ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้ประโยชน์เต็มที่แน่นอนนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับยังมีถนนลาดยางยังมีงานอาคารอีกนะครับ ก็เชิญทุกท่านนะครับ เข้าอบรมราคากลางอิเล็กทรอนิกส์ที่สมาคมได้จัดทำขึ้นมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี